Novel Voice Channel
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Novel Voice Channel เช้านี้คุณอยู่กับพลอยค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกคนในวันพระของวันนี้นะคะ เห็นว่าตื่นเช้าจริงๆก็เพิ่งหายป่วยนิดหน่อยครับ เสียงรถพอดีเลยตีสี่ตีห้านี่ก็จะมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานะแถวนี้ โอเคค่ะ ก็บทที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะขอโทษที่ให้รอกันนานรอหลายวันเลยสิ เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะ โหดสัตว์รักเซีย บทที่ สิบเอ็ด part สอง เฮียทั้งสามที่เดอะแก๊งเคารพ ต่างจับจองเต็นท์สามหลังด้านหน้าที่แยกไกลอีกนิด ศิวะนอนกับคนรักของเขา เฮียใหญ่ขอตัวไปพักผ่อนเป็นคนแรก เพราะเจอศึกหนักมาเมื่อกลางวัน เต็นท์หลังแรกจึงมืดสนิทและเงียบ เพราะสองคนข้างในนอนกอดกันกลมเข้าสู่ห้วงนิทราไปแล้ว ที่จะเหลืออยู่ตรงกองไฟก็มีสิงห์เหนือกับควิน แฟนรุ่นน้องกำลังใช้ฝ่ามืออังไฟอย่างเพลิดเพลิน พร้อมกับเอนตัวพิงแขนแกร่งที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามของแฟนหนุ่มอย่างสบายใจ เสียงใสพูดจอแจ๊ตามประสาคู่รักที่รักกันดี แม้แต่คนโหดหน้าตายตลอดเวลายังมีแววตาอ่อนโยนยามอยู่ใกล้คนของใจ เปอร์เซียยืนลังเลอยู่หน้าเต็นท์หลังที่สาม ซึ่งยังมีแสงไฟส่องสว่างอยู่ภายใน แสดงให้เห็นว่าเจ้าของเต็นท์ยังคงไม่นอนและรอใครบางคนมาหาอย่างไม่ต้องสงสัย เขาไม่ต้องเดาหรือคิดให้มากความ ก็รู้ว่ารสินธรรอใคร ตอนที่ว่าพีทอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ลืมไปว่ามันพูดความจริง เขาหอบผ้าห่มและหมอนมานอนกับผู้ชายอย่างที่มันว่าไม่ผิดเลย แต่เขาก็ผู้ชายนะ ใช้คำว่าหนีตามกันได้ยังไง เขายืนลังเลอยู่ตรงนั้นนานหลายนาที โดยไม่รู้ว่าจะเรียกสินให้เปิดเต็นท์ยังไงดี ถึงจะกระดากอาย แต่สุดท้ายก็ต้องทำใจกล้าหน้าด้านตบมือลงไปบนผ้าใบสีเขียวเข้มแรงๆหลายที เป็นการแจ้งเตือนเจ้าของร่างสูงว่าเขามาถึงแล้ว รูดซิปจากด้านนอกเข้ามาสิ สินเอ่ยเสียงนุ่มทุ้มหูสบายๆ เป็นการอนุญาตไกลๆว่าเปอร์เซียสามารถเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวได้ เปอร์เซียจึงรูดซิปตามที่อีกฝ่ายบอกช้าๆ ดันหมอนกับผ้าห่มเข้าไปก่อน แล้วค่อยถอดรองเท้าก้าวเข้าไปตาม เต็นท์ของสินกว้างกว่าของคนอื่นอย่างที่ได้ยินมาจริงๆ เพราะมันใช้เก็บของสำคัญหลายอย่าง ทั้งเอกสารที่ไม่สามารถวางไว้ข้างนอกได้ รวมถึงเครื่องมือราคาแพงหลายตัว ซึ่งจัดแบ่งประเภทไว้อย่างดี ทำงานเหรอ กูกวนหรือเปล่า เปอร์เซียถามเมื่อเห็นว่าคนตัวโตยังคงใส่แว่นอ่านแผ่นกระดาษในมืออย่างตั้งอกตั้งใจ ไม่หรอก ก็รออยู่ มือหนาวางเอกสารในมือลงทันที ก่อนจะตบพื้นที่ว่างข้างๆตัวเบาๆ มานี่สิ ลูกแมวน้อยเดินเข้าไปหาไม่อิดออด แล้วทิ้งร่างนั่งลงข้างๆในพื้นที่ของเต็นท์ ซึ่งแม้ว่าจะใหญ่กว้างกว่าคนอื่นๆ แต่ก็เหลือที่คับแคบจนต้องนั่งเบียดกัน สินวางหมอนจากตักลงไปที่พื้นว่างข้างตัว แล้วล้มลงนอน ให้ของใช้ทั้งหลายนั้นอยู่ปลายเท้า เปอร์เซียมองร่างสูงก่อนจะทำตามบ้าง เขาล้มตัวลงนอนด้วยกันในครั้งแรกในรอบหลายคืน ก่อนที่ความมืดจะเข้ามาแทนที่เมื่อสินปิดไฟฉาย เสียงแมลงข้างนอกดังระงม แต่ไม่อาจกลบเสียงจากในอกที่เต้นดังระรัวได้ เปอร์เซียยอมรับว่าเขาตาค้างนอนไม่หลับ ได้แต่มองไปยังหลังคาที่มืดสนิท ระยะห่างจากไหล่ของอีกฝ่ายไม่กี่เซนดูห่างไกลเหลือเกิน เมื่อไม่มีใครพูดหรือเอ่ยอะไร ทั้งๆที่ตั้งใจเอาไว้แล้ว แต่มันก็ยังคงยากอยู่ดี คนตัวบางหงุดหงิดตัวเองเป็นรอบที่ล้าน แทนที่จะทำทุกอย่างให้คลี่คลาย กลับกลายเป็นว่า เขาเองพังโอกาสดีๆลงอย่างน่าเสียดาย ในคืนนี้เป็นคืนแรก ดังนั้นถ้าเรื่องบาดหมางจบลงเร็วเท่าไหร่ วันต่อๆไปก็คงดีมากขึ้นเท่านั้น เขาเหนื่อย เหนื่อยกับความเฉยชาที่สินมอบให้มากเต็มทนแล้ว นี่ หมาแก่ เปอร์เซียพลิกตัวนอนตะแคงไปหา หลับหรือยัง คนอายุน้อยกว่าถามด้วยความหวัง แต่การรอคำตอบเพียงเสี้ยววินาทีทำให้เขาร้อนรนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ยามที่อีกฝ่ายนิ่งไปและกว่าจะขยับตัวได้ก็กินเวลานานแทบขาดใจ เปอร์เซียไม่รู้ว่าสินจะยังคงอภัยไหม แต่สำหรับคนป่าเถื่อนอย่างเขา ก็ทำได้ดีที่สุดแค่นี้จริงๆ มีอะไรล่ะ ในที่สุดสินก็ยอมตอบสักที ก็เหมือนมีพลุถูกจุดขึ้นกลางใจเปอร์เซีย เขาทำท่าดีใจก่อนจะมองอย่างประหม่าอีกครั้ง เมื่ออีกฝ่ายพลิกตัวนอนหันหลังให้ราวกับไม่สนใจกัน ไม่มีคำหวานหรือกอดอุ่นๆดังเช่นวันวาน ทำให้เขาเริ่มคิดมากว่าตัวเองกลายเป็นเด็กขาดความอบอุ่นและขาดความเอาใจใส่ไม่ได้ซะแล้ว ซึ่งเหตุผลทั้งหมดมันมาจากสินทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไอ้หมาแก่นี่ต้องรับผิดชอบ หันมาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยนะ เขายังคงเสียงแข็งเพราะนึกทะนงตนและติดนิสัยหยาบกระด้างไม่เปลี่ยน เสียงของเขาเริ่มดุขึ้นแม้ในความคิดของศิลแล้วมันจะไม่ต่างกับลูกแมวขู่คำรามก็ตามที ง่วงแล้ว อยากพัก สินตอบทั้งที่ยังหลับตาและหันหลังให้ เปอร์เซียจึงไม่รู้ว่าควรทำตัวแบบไหนดี ในเมื่ออีกฝ่ายเลือกที่จะปล่อยเรื่องที่เขาต้องการบอกผ่านไปแบบนี้ หากเป็นเมื่อก่อนคงไม่สนใจใยดี แต่ตอนนี้ก็บอกแล้วว่าเขาแปลกไป มันเหมือนไม่ใช่เปอร์เซียคนเก่าเลยสักนิด และนั่นเป็นสาเหตุให้เขาเลือกที่จะทำบางอย่าง นี่ หันมาคุยกันดีๆเถอะ เปอร์เซียโอบแขนทั้งสองข้างรวบเอวของคนที่นอนข้างกันก่อนจะซุบหน้าลงไปบนแผ่นหลังกว้างหนีความอายเพราะกลัวจะมีใครมาเห็นเข้าโดยลืมไปว่าพวกเขานอนอยู่ในเต็นท์ที่มิดชิดทั้งยังเอ่ยเสียงหวานออดอ้อนอย่างเอาอกเอาใจ ขอ ขอ แม้แต่ในเวลารีบเร่งก็ยังคงพูดผิด เปอร์เซียเกลียดตัวเองที่เป็นแบบนี้ชะมัด อะไร เออ ถ้าไม่มีอะไรก็นอนซะ สินบอกพลางหลับตาลงอีกครั้งแต่คราวนี้กลับต้องเบิกตาโพล่งขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อได้ยินเสียงคนข้างหลังที่กำลังกอดอยู่ชัดถ้อยชัดคำ ขอโทษ สินตกใจสุดขีดและไม่อยากเชื่อว่าเปอร์เซียคนแมนจะมานอนกอดเขาที่นี่แถมยังรู้จักคำว่าขอโทษอีก นี่มันจะ Amazing เกินไปแล้ว ว่าอะไรนะ คนที่ทำเมินเฉยในตอนแรกหันขวับมาอย่างว่องไวเหมือนไม่เชื่อหูตัวเอง ก็บอกว่า ขอโทษไง ใบหน้าน่ารักแดงซ่านเปอร์เซียยอมสละศักดิ์ศรีมากมายแล้วกอดคนตรงหน้าไว้แน่นเขาไม่รู้ว่าสินคิดอะไรหรือทำสีหน้าแบบไหนเพราะมันมืดเกินกว่าจะมองเห็น และอีกอย่างก็กอดเขาจากทางด้านหลังด้วยจึงไม่คิดจะมองให้มันกระดากใจอยู่แล้ว เจ้าของร่างสูงเงียบและนิ่งไปเมื่อได้ไออุ่นจากคนตัวเล็กเขาไม่ได้รังเกียจอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสินจึงได้แต่ถอนหายใจแล้วดึงแขนที่โอบรอบตัวออกจนเปอร์เซียใจเสียก่อนจะพลิกตัวกลับมาหาอย่างรวดเร็วเป็นฝ่ายโอบกอดคืนบ้างจนอีกฝ่ายเกยขึ้นมาบนร่าง เขากอดเปอร์เซียแทนทุกคำตอบและความรู้สึกทั้งหมดที่มี พูดช้าจังนะคะลูกแมวของเฮีย เขาหยอกเย้ากระเซาคนในอ้อมแขนเปอร์เซียที่ซุกอยู่บนอกอุ่นตกใจเล็กน้อยก่อนจะยอมหลับตาลงแล้วโอนอ่อนไปตามแรงดึงจนเรือนร่างแสนนุ่มนิ่มทับอยู่บนร่างแกร่งของสินหากลดทิฐิที่มีลงไปเปอร์เซียก็พบว่าร่างกายและหัวใจไม่ได้ต้องการผละออกจากคนตรงหน้านี้เลย ยังคงอยากจะนอนซุกซบและอยากจะหลับไปในอ้อมแขนของคนที่ห่างกันหลายวัน มัน คิดถึง ขอโทษแล้ว หายโกรธได้ไหม สินยิ้มกว้างออกมากับคำถามที่แสนน่ารัก เขากอดคนตัวเล็กไว้ไม่ห่างมือหนาลูบไล้แผ่นหลังไปมาเหมือนปลอบประโลมว่าไม่เป็นไรโดยไม่มีท่าทีเย็นชาอีกต่อไป ที่ตรงนี้มีแต่ความอบอุ่นเหมือนเดิมเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาตั้งแต่วันแรก รู้ไหม เฮียรอฟังมาตั้งนานเลยนะ กว่าจะยอมพูดมันออกมาเฮียต้องอดทนใจร้ายกับหนูแค่ไหน สินว่าพลางเอื้อมมือไปเปิดไฟฉายจัดแจงพิงมันกับผนังเต็นท์แล้วสาดแสงขึ้นไปด้านบนเพื่อให้มีแสงสว่างพอจะมองเห็นคนน่ารักในความมืด สินค่อยๆลุกขึ้นนั่งพร้อมดันร่างของลูกแมวตัวน้อยให้ลุกตามเขาลูบแก้มเนียนละเอียดเบาๆก่อนจะฉวยโอกาสหอมมันฟอดใหญ่เพื่อเรียกกำลังใจและเรี่ยวแรงกลับมา ซึ่งเปอร์เซียไม่ปฏิเสธ ดูเหมือนว่าการทะเลาะกันและห่างกันไปในครั้งนี้จะทำให้เจ้าแมวป่าเชื่องลงอย่างเห็นได้ชัด เฮียรู้ว่าหนูขอโทษยาก หนูไม่เคยลงให้ใคร แต่ถ้าหนูพูดมาจากใจแล้ว ทำไมเฮียจะไม่ให้อภัยคะเด็กดี เขายิ้มอ่อนโยนในดวงตาฉายแววเอ็นดูขณะที่เปอร์เซียมองมันสักพักแล้วเบนหน้าหนีเพราะใบหน้าเห่อร้อนจัด ทำไมแทนตัวเองว่าเฮีย เปอร์เซียเอ่ยเสียงเบาอย่างคนไม่อยากจะพูดทำให้สินยิ้มขำกับท่าทีเอียงอายที่แสนจะน่าฟัดของคนตัวเล็ก จึงถือโอกาสตอนที่เผลอนั้นหอมแก้มนุ่มไปอีกหลายทีกอบโกยกำไรเข้าตัวโดยที่คนในอ้อมแขนไม่อาจหลีกหนีได้ ไม่ชอบเหรอ พี่ว่ามันก็น่ารักดีออก ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนี่ เฮีย เสียงกระอ้อมกระแอมเรียกสรรพนามที่ไม่หยาบกระด้างในครั้งแรกนั้นทำให้สินพึงพอใจเป็นอย่างมากเพราะเปอร์เซียมีท่าทีอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด คงรู้สึกผิดกับเขามากหรือไม่ก็คงคิดเหมือนว่าพวกเขาห่างกันมานานซึ่งสินเองก็อดกลั้นทำใจให้เมินเฉยกับเด็กน้อยที่เฝ้าถนอมจนแทบขาดใจอยู่รอมร่อ ว่าแล้วเขาจึงก้มลงจูบหน้าผากเนียนอีกครั้งกักเก็บทุกความหอมให้คลายความอึดอัดในใจ อย่าทำแบบนั้นอีกนะคะ ใจพี่อ่ะ มันไม่ได้ทนให้หนูใช้เป็นของเล่นได้ ไม่ได้คิดจะเล่นอะไรสักหน่อย ไม่ได้ตั้งใจ อย่าหลอกเฮียอีก รับปากได้ไหม อืม คนตัวเล็กพยักหน้าอย่างรวดเร็วเพราะเขาเข็ดกับการหลอกสินไปอีกนานอีกอย่างผลลัพธ์ที่ได้มันก็ไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย เขาอยากมีคนมาคอยดูแลและคอยทะเลาะมากกว่ามีบรรยากาศอึดอัดระหว่างกัน พวกเขาอยู่กันแบบนั้นสักพักแล้วปล่อยให้ความเงียบที่โรยรอบตัวบรรเทาความทรมานทั้งหมด ให้อ้อมกอดรัดรึงร่างกายของกันและกันเพื่อทดแทนช่วงเวลาที่หายไปเพียงแค่ไม่กี่วันแต่ยาวนานราวกับเป็นปี ความเศร้าหมองเหล่านั้นมันไม่ใช่เรื่องตลกเลย เปอร์เซียไม่ได้ชอบมัน และสินเอง ก็คงไม่ชอบเช่นกัน สักพักกว่าที่เจ้าของร่างสูงซึ่งเป็นเบาะนั่งพิเศษของเปอร์เซียจะขยับ สินเริ่มล้วงเข้าไปในกระเป๋าเป้ของตนอีกครั้งเพื่อควานหาของบางอย่างและสิ่งที่หยิบออกมานั้นก็สร้างความตกใจให้กับเปอร์เซียไม่น้อยเพราะมันคือโทรศัพท์ที่สินใช้ถ่ายคลิปของเขา คนตัวโตกดเปิดไปที่แกลเลอรี่ยกชูขึ้นให้เขาดูคลิปของเปอร์เซียยังเด่นร้ายอยู่ในคลังวิดีโอสินกดค้างก่อนจะปรากฏตัวเลือกมาให้เห็น เลือกที่ว่าจะเล่นหรือลบ อยากทำยังไงกับมันคะ เปอร์เซียมองหน้าพลางกลืนน้ำลายเล็กน้อยก่อนจะหันหนีอย่างกระดากอายเพราะในคลิปนั่นมันยังเห็นอะไรต่อมีอะไรชัดเจนแม้จะเป็นภาพนิ่งก็ตาม ลบได้ไหม เขาไม่อยากมีคลิปฉาวไม่อยากมานั่งทะเลาะหรือกังวลว่าสินจะทำมันหลุดไปตอนไหนและแน่นอนว่าเขาไม่ชอบมันเลยไม่ว่าใครจะเป็นคนลงมือทำก็ตามที ได้อยู่แล้วค่ะ กดเองเลยสิเฮียอนุญาต เปอร์เซียมองอย่างชั่งใจแต่สุดท้ายเขาก็ลงมือกดลบด้วยตัวเองตามที่อีกฝ่ายบอก คลิปเจ้าปัญหานั้นหายไปแล้วแต่ซินก็ยังคงไม่เก็บมือถือลงกลับเข้าไปตั้งค่าระบบรีเซ็ตเครื่องลบทุกอย่างที่มีในโทรศัพท์ทั้งหมดอย่างถาวรไม่สามารถกู้คืนได้ มันจะไม่มีใครได้เห็นหนูในสภาพนั้น ไม่มีวัน ตาคมฉายแววแข็งกร้าวเมื่อคิดว่าภาพอีโรติกแสนเซ็กซี่ของเปอร์เซียจะถูกแพร่ออกไปอันที่จริงเขาไม่คิดทำตั้งแต่แรกแต่เพราะความโมโหอารมณ์ชั่ววูบส่งผลให้ลงมือถ่ายไว้เขาไม่เลวทรามขนาดจะทำลายชื่อเสียงของคนที่ตัวเองเฝ้าโอบอุ้มเขาอยากดูแลปกป้องคนในอ้อมกอดมากกว่าเพราะฉะนั้นแค่ข้อมูลในโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตมากขนาดนั้น เด็กดีของเฮีย ท่าทีของสินอ่อนหวานลงแล้วหันกลับมาสนใจคนในอ้อมแขนต่อเขากดจูบที่ลาดไหล่เนียนภายใต้เสื้อยืดสีขาวกลิ่นกายตามธรรมชาติแสนหวานดึงดูดคนที่คิดถึงมากให้ลุ่มหลงถ้าเปอร์เซียมาช้ากว่านี้อาจจะเป็นเขาที่ขาดใจตาย คิดถึงมากนะคะ รู้ใช่ไหม คนฟังยิ้มตอบก่อนจะยกมือลูบกลุ่มผมสีดำสนิทของสินเบาๆแล้วพูดว่า ก็ไม่ต่างกัน หึ ยังไงคะ สินแกล้งขมวดคิ้วถามโง่ๆทั้งที่ในใจยิ้มกริ่ม ก็กู คิดถึงมึงนะ พูดไม่เพราะอีกแล้ว สินบีบจมูกโด่งเบาๆแล้วส่ายหน้าไปมาก่อนจะงับมันอย่างมันเคี้ยว พูดดีๆให้เฮียชื่นใจหน่อยเร็ว นะครับน้องหนู เขายกมือบางขึ้นมาจูบโดยท่าทางอ่อนหวานราวกับเปอร์เซียเป็นแก้วใสเนื้อบอบบางแตกหักง่ายและต้องดูแลรักษาอย่างดีทำให้ใจบางๆของอีกฝ่ายอ่อนยวบลงทันที ใบหน้าขาวตอนนี้แดงเกือบเป็นมะเขือเทศสุก และรู้สึกเหมือนว่าจะละลายลงไปตรงนี้เสียให้ได้ หนู คิดถึงเฮีย เปอร์เซียพูดพลางทุบไหล่หนายังเขินอาย สินไม่ได้ว่าอะไรแม้เรี่ยวแรงของอีกฝ่ายจะถือว่าหนักพอควรทั้งยังหัวเราะพร้อมกับกอดเปอร์เซียไว้แน่น ทำเอาคนเด็กกว่าซุกหน้าลงบนอกหนาเพื่อหลีกเลี่ยงความเขินอายและไม่รู้จะพูดอะไรได้อีกเพราะกระดาเกินกว่าจะเอื้อนเอ่ยเปอร์เซียอยากหายไปจากตรงนี้แล้วโผล่แอฟริกาเสียให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราว <laughs> น่ารักที่สุดเลยค่ะลูกแมวน้อยของเฮีย สินพูดด้วยความเอ็นดูเพราะไม่ว่าเปอร์เซียจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็ยังคงน่ารักและน่าเอ็นดู อยากบอกให้รู้จากใจเลยว่า ขอแค่เปอร์เซียน่ารักและปรับปรุงตัวจะตำแหน่งที่สามหรือซ้อคนที่สามของแก๊งเขาก็ให้ได้ทั้งนั้น เพราะอย่างไรสินก็ตามใจลูกแมวแสนดื้อรั้นคนนี้อยู่แล้ว นี่น้องหนู สินเรียกเปอร์เซียด้วยน้ำเสียงที่ไม่ว่าใครได้ยินก็ต้องอ่อนระทวย อะไร ให้พี่จูบหน่อยได้ไหมคะ มือที่ลูบหลังเชยคางเรียวขึ้นก่อนจะส่งยิ้มละมุนราวดวงอาทิตย์ฉายแสงไปให้ เฮียอยากจูบหนูมาหลายวันแล้วนะ คนตัวบางกระพริบตาปริบๆเพราะไม่รู้จะตอบโต้อย่างไรได้แต่พยักหน้าด้วยความเขินอายสินหลุดหัวเราะก่อนจะก้มลงมาใกล้จนตาทั้งสองข้างสบกัน เปอร์เซียเหมือนเห็นกลุ่มดาวในดวงตาคมนั้นภายใต้แสงสลัว มันแวววาวราวเรืองแสงได้ หากว่ากันตามความจริงคนตัวเล็กคงไม่รู้ว่าแววตานั้นมันคือแววตาของหมาป่าตัวร้ายที่แสนจะเจ้าเล่ห์แสนกลและสินเองก็เป็นหมาอยู่แล้วตามที่เปอร์เซียชอบว่า และเขาก็จะไม่ปล่อยให้อาหารแสนหวานตรงหน้าหนีไปไหนเด็ดขาด คงเป็นเพราะความโหยหาในสัมผัสของกันและกันพวกเขาถึงเลือกที่จะทำตามเสียงของหัวใจใบหน้าคมเคลื่อนเข้าใกล้เมื่อรู้ว่าเปอร์เซียไม่มีท่าทีปฏิเสธ ก่อนที่สินจะหลับตาลงในจังหวะที่งับเข้ากับปากบางพอดี เปอร์เซียไม่ได้ดันออกหรือขัดขืนแค่เพียงสะดุ้งด้วยความไม่คุ้นชิน คงมีแค่สินเท่านั้นที่สามารถทำกับเขาแบบนี้ได้ เพราะถ้าเป็นคนอื่นเขาคงตีหัวแบะก่อนจะโดนแตะด้วยซ้ำไปสัมผัสในช่วงแรกช่างเบาบางราวขนนกนุ่มเข้าไหลบนเรียวปากงับบนล่างขบเม้นราวกับจะกลืนกินเขาเข้าไป เปอร์เซียไม่ประสีประสาจนตอบโต้ได้จึงทำได้เพียงนั่งนิ่งให้คนเจ้าเล่ห์บดจูบไปอย่างนั้น จากผะแผ่วสู่จังหวะที่แรงขึ้น ลิ้นร้อนๆแลบออกมาเรียปากบางเป็นการขออนุญาตเข้าไปในโพรงปากหวาน เพื่อลิ้มรสจูบอันแสนจะดูดดื่มมากขึ้นและแน่นอนว่าเปอร์เซียไม่ได้ปฏิเสธ เด็กน้อยเผยอปากออกช้าๆ ยินยอมรับสัมผัสนุ่มหยุ่นที่เปียกชื้นนั้นเข้ามา สินเกี่ยวกระวัดปลายลิ้นหยอกล้อ ก่อนจะตักตวงความหวานไปทั่วโพรงปาก รุกล้ำไปยังฟันที่เรียงกันเป็นเม็ดข้าวโพด กระพุ้งแก้มนุ่มและเพดานปาก จากนั้นก็วกกลับมาดูดดุลลิ้นน้อยๆ ให้ต้องครางเครืออย่างสุขสม เสียงเฉอะแฉะฟังน่าอาย เมื่อสินเริ่มเล่นเกมแลกลิ้นดุเดือดจนกายบางสะท้านไหว เปอร์เซียถูกบังคับให้เรียนรู้การตอบโต้กลับในจังหวะแสนเร่าร้อน ก่อนที่ลมหายใจจะสะดุดและได้รับการปล่อยตัวให้สูดอากาศ สายใยที่เป็นเส้นเดียวกันเชื่อมติดจากปลายลิ้น สินเช็ดคราบใสตรงมุมปากออกให้คนที่หน้าแดงซ่านและหอบรุนแรงอยู่บนตัก เขามีความสุขกับจูบนี้ และเชื่อว่าลูกแมวแสนน่ารักก็ไม่ต่างกัน ไม่มีใครพูดอะไร จวบจนลมหายใจของเปอร์เซียกลับมาเป็นปกติ ภายในอกยังคงเต้นแรงไม่หยุด เขาทำท่าราวกับปีนลงจากที่สูง แต่มันไม่เป็นไปดังใจ เพราะแค่คิดจะขยับตัว เขาก็ถูกครอบครองริมฝีปากอีกรอบ เปอร์เซียตื่นกลัวและตกใจ แม้จะรู้สึกดีเพียงไร แต่มันก็ยังคงแปลกใหม่สำหรับคนแสนไร้เดียงสา เขาไม่รู้ว่าเสื้อยืดถูกรั้งขึ้นเมื่อไหร่ สมองของเด็กหนุ่มพล่าเบลอตั้งแต่สินละริมฝีปากออกมาดูดที่ต้นคอขาว เสียงครางหึมหำดูพอใจในรสชาติของผิวกายไม่น้อย สัมผัสเจ็บจี๊ดมีไม่มาก ส่งผลให้คนที่ยังถูกความหอมหวานครอบครอง รู้ตัวแล้วว่า การขอมานอนปรับความเข้าใจในเต็นท์ของสินนั้น ก็ไม่ต่างกับการเอาตัวเองมาเป็นบรรณาการ แก่สัตว์กินเนื้อที่กระหายหิวเลยสักนิด ค่ะ เดี๋ยวพลอยต้องตัดจบตรงนี้เนาะ หลังจากนี้จะเป็นฉากที่ค่อนข้างจะเรทค่ะ อ่า ยังไงใครที่ซื้อหนังสือหรือ E-book แล้วสามารถไปอ่านได้นะคะ บทที่ สิบเอ็ด จะเป็นกลางๆเรื่องเนาะ ก็เสียงจะมีแหบนิดหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งหายป่วยจริงๆ แล้วก็เสียงไม่ไหวเลย ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ด้วยนะ ค่ะ แจ้งเตือนเรื่องสิงห์เหนือที่เป็นภาคสอง ซึ่งเปิดพรีอยู่นะ ถ้าใครจะสั่งยกเซตพลอยจะบอกว่ามันเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ ชุดเนาะ ที่ว่าพลอยนับสต็อกของเล่มหนึ่งที่พลอยพิมพ์ไว้อะ พลอยไม่ได้ restock นะ ถ้าหมดก็ไม่สามารถสั่งได้แล้ว ส่วน อ่า pre-order ได้ถึง เก้า กันยายน ก็ถ้าจองแบบ อ่า ผ่อนชำระไว้เนี่ย ก็ชำระได้ถึงตอนนั้นเลยนะคะ ไม่ได้กะเกณฑ์ว่าปิด pre แล้วจะ อ่า ยังไง ก็ตามข้อตกลงกันไว้ค่ะ ใครที่สนใจผ่อนชำระก็ติดต่อทางเพจนะ แล้วก็ใครที่ต้องการซื้อแบบ อ่า ราคาเต็มเนี่ย ก็ ทักแชททางเพจได้เหมือนกันค่ะ จะได้รวดเร็วกว่านะ เพจก็ Star_Diamond Lover ค่ะ หรือ Novel Voice ก็ได้ แต่ว่า Novel Voice เนี่ยจะไม่ได้ออนไลน์นะ จะช้าหน่อย โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพลอยฝาก E-book พี่สินด้วยนะ ก็อยู่ในเมมนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากอะไร เทียบกับเนื้อหาที่ค่อนข้างจะหนาเลยเนาะ เรื่องนี้ถือว่าคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าสำนักพิมพ์เขาลดราคาให้เยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ เป็นวันพระด้วยขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันค่ะ รักษาสุขภาพช่วงนี้โควิด รักทุกคนนะ ใครที่ป่วยหายไวๆ เพราะว่าพลอยก็ป่วยอยู่เหมือนกัน รักทุกคนนะคะ